สวัสดีครับผมช่างวัดนะครับก็วันนี้ เป็น มารีวิวหน้าไม้ ตัวนี้เป็นมะเกลือนะครับวันนี้จะส่งลูกค้าที่ระยอง วันนี้เป็นมะมะเกลือ นะครับก็เป็นทรงมือสอดครับ อ้าวเดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนนะครับใกล้ๆก่อน ก็สำหรับตัวนี้เป็นมะเกลือ ท้ายก็เป็นมะลิดนะครับเป็นมือสอด รางก็เป็นราง X ราง X นะครับ ตัวนี้ปีกเป็นปีกกัดลายครับปีกกัดลายแล้วก็มีข้อปีก ให้อย่างสวยครับ ตัวนี้เป็นพร้อมใช้นะครับพร้อมใช้มีกระบอกแล้วก็มีลูกดอกให้ด้วย ตัวนี้ส่งระยองนะครับ ของ ลูกค้าท่านหนึ่งเดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งครับ สำหรับงานสีก็เคลือบก็เป็นเคลือบด้วย สอง เค นะครับ ตามปกติของเราเพื่อความเงางามและเพื่อความทนทาน สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักมาได้ที่เพจ ช่างวัช GDshop นะครับตัวนี้เต็มเต็ม steam ครับ แต่งครบเซต ปีกตัดลายปีกห้าสิบห้านะครับ เป็นเลเซอร์ครับ ก็ ลูกค้าสำหรับลูกค้าอยากได้ชุดบนนี้ผมก็มีแยกนะครับทักเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ครับได้เวลาจะเดินทางแล้ว วันนี้ให้นานๆรีวิวทีครับช่างยุ่ง เป็นไม้มะเกลือครับเป็นกระพี้ไม่ได้เป็นแก่นนะครับ ถ้าแก่นนี้จะหนักตัวนี้ก็แต่เวลาโดนสีดำก็ไอโดนสีเคลือบก็จะ ออกดำ ก็เดี๋ยวเดินทางไปจังหวัดระยองกันขอบคุณลูกค้าที่ ไว้ใจและวางใจในงานผมนะครับติดต่อเข้ามา ก็ตัวนี้ไปพร้อมใช้ก็จะเป็นการถอดแล้วก็ประกอบ ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าผมจะรีวิวตัวไหน สำหรับตัวนี้เดี๋ยว ได้เวลารื้อประกอบ ให้ลูกค้าประกอบเองเดินทาง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ